ผมจำคำสุดท้าย ก่อนที่จะออกจากมหาวิทยาลัยคณะบัญชีคือคำพูดของอาจารย์สังเวียน คณบดีของบัญชี ที่ธรรมศาสตร์ ท่านบอกว่า สิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีคนทำ สิ่งที่ผิดก็คือสิ่งที่ผิด แม้ว่าทุกคนทำขอบคุณมากครับ
และนี่คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ
ไปพบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เลยครับ
อ่าไหนขอเสียงลูกแม่โดมหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ กราบเรียนท่านอาจารย์
โลกซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับความฝันในการทำงานทางด้านการเมืองสมกับเป็นศิษย์เก่าดีเด่นที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เสมอมาค่ะ
ครับผม ไม่รอช้าครับไปพบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือ
รักพ่อมากเลยค่ะ
อ่าไหนขอเสียงลูกแม่โดมหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ กราบเรียนท่านอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ เพื่อน ฟังคุณเสถียร พูดเมื่อกี้ เรื่องเกี่ยวกับ สิทธิสถานะทางสังคมการต่อสู้ของคนรุ่นเขา การทำธุรกิจแบบล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งกลายมาเป็น บริษัทมหาชนระดับ เพราะว่าการเมืองนี่เป็นเรื่องของทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่คณะไหนตั้งแต่บัญชีไปจนถึงสังคมศาสตร์หรือแม้กระทั่งเภสัช ทุกเรื่องที่มีการเมืองเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่พวกคุณทำอยู่เสมอ และการเมืองต้องการพวกคุณอยู่เสมอ ถ้าเกิดคุณไม่เล่นการเมืองการเมืองจะเล่นคุณผมบอกไว้เลย มันคือภาษีที่พวกคุณต้องเสีย มันคือหน้าที่การงานและโอกาสความเท่าเทียมในการ สร้างครอบครัวสร้างการงานมันคือการเดินทางกลับบ้านของคุณในวันต่อมามันคือราคาน้ำมันราคาดีเซลทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องเพื่อนใหม่ปีที่เก้าสิบของธรรมศาสตร์ ถ้าผมเป็นพวกคุณเดาใจก็คือคุณเกิดมาพร้อมกับรัฐประหารในประเทศนี้ และผ่านรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ